สวัสดีครับ อธิชนันท์ฟาร์มนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกนะครับ แม่สีแดง เพศเครื่องอมนะครับ ลูกสาวเป็นลูกสาว cy096 นะครับ อายุ 2 เดือน 2 เดือนกว่าครับ ครับ cy096 แม่สูง 140 บวกครับ 143 ได้นะครับ ครับ อย่างดู สนใจติดต่อนะครับ อธิชนันท์ฟาร์ม 0934194060 0934194060 นะครับ เชื่องเชื่องครับ ฮู้ฮู้ อาจูงเบิ้ง อันนี้ครับ รับประกันนะครับ ทุกอย่าง ค่าตกค่าถอนนะครับ มดลูกออก รับประกันเบิดนะครับ ลูก 2 เดือน ดากม่นๆ จังซี่แหละครับนี่ แข้งขาใหญ่ครับ ไปเข้าคอกอีกละ ต่อมานะครับ 0934194060 โทรมาสอบถามราคาได้ครับผม